เออดูเชิงว่ะ ผมว่า quest มันเอาเราลงแล้วพี่ถ้าลงมาหนึ่งหนึ่งเนี่ยอาจจะได้นะ
เอาลงสิเบิร์ดง่ายๆเลย
แน่
มันจะมีท่า clothesline เบิร์ด ยังโหด
ไอ้ท่าไอ้ท่ากระพือปีกกระเด็นวะ
เออ เอาลงแน่นอนอ่ะเบิร์ดถ้าถ้าถ้าหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะแต่ถ้าสองหนึ่งก็น่าจะเราน่าจะไหว
แล้วเหตุไฉน ท่านพี่ถึงได้อยู่ตรงนู้นคนเดียวพี่มันสองตัวแล้วพี่
งั้นก็ต้อง
ไหน ไปดิไป
เข้าถ้ำทุกคน <laughs> มีถ้ำแถวเนี้ยหาทางเข้าเร็ว
มันจะลงมาเดินแดกเด็กเหมือนในสารคดีแล้ว
แล้วภารกิจมันก็ ให้ทำเนี่ย
ผมมี quest ล่ากินพืชอะตอนเนี้ย
มันลงไปหาพวกเบิร์ดเหรอ
พี่ภูมิ
ฮะ
มันเซตเราแน่พี่รวมกลุ่มก่อนเร็ว
มันลงมาแล้ว
ไปข้างหน้าเลยลอดไปข้างหน้า
วิ่งมาแล้ว
ใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อเดี๋ยวพี่ไปช่วย
พี่มันเอาจริงนะเนี่ยพี่มันมันจะวิ่งมาเซตแล้วพี่
เออเข้าไปข้างในอ่ะแล้วก็พยายามมองขวาตามแนวหินมันจะมีถ้ำ เข้าถ้ำดีกว่าปะไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวเหรอไม่เอาเออมันลงมาเดินแล้วนะพี่ผม buff damage ผม buff damage แล้วเนี่ย
มันมีสองตัวไม่ใช่เหรอ
ก็แค่กัดตัวเดียวพี่
อ่า buff ให้ buff ให้
โอ้โคตรเจ็บไอ้เหี้ย ขาขาหักได้ก็น่าจะโอเคพี่
มันทำไม่หักดิอ๋อโดน clothesline
ไอตัวนี้มันไล่ผมอยู่
หาทางเข้าหาทางเข้าเร็ว
หัก
หาถ้ำหาถ้ำหาถ้ำ
หักแล้วพี่
หักแป๊บเดียวมัน
อ้าวมึงหักไม่ใช่เหรอ
มันหักแค่หนึ่งวิเอาจริง
พี่อยู่ไทยมากระจอกกระโหลกกะลากระโปงหมาเหลือเกิน
ๆอ้อ มันโหด
โดน
เฮ้ย มันมาอีกตัว เบิร์ด หนีเบิร์ด
เอาเอาตัวเดียวพี่เอาตัวเดียว
เบิร์ดเบิร์ดไม่ไหวเบิร์ดหนีหนีหนีก่อน
ใช่พี่โอเคเลยพี่
เห็น
พี่มันบินได้แล้วมันวิ่งเร็วด้วยกูไม่อยากจะเชื่อเลย พี่มันกระจอก อยู่ไทยมันหมาไม่แดกพี่
หาถ้ำ
พี่
เบิร์ดอยู่ไหน
สตรีมนี้ล้มเหลว
<laughs> เบิร์ดอยู่ไหน
พี่สตรีมนี้ล้มเหลวแล้ว
หาถ้ำเร็วใกล้ๆพี่มีถ้ำตามพี่มา
ไหนวะพี่พี่ stamina ผมมันจะหมดพี่มันจบแล้ว
มันไม่จบเบิร์ดเดินเรื่อยๆมันจะมีถ้ำ
พี่ stamina ผมหมดพี่จีจี มันบูดแน่พี่บูดแน่ผมเนี่ยบูดแน่แน่พี่ มันจะเซ็ต
ถ้าพี่ไปช่วยเบิร์ดอ่ะมันจะเป็นเหตุการณ์แบบที่พี่เคยเจอแบบไปช่วยคนอื่นแล้วพี่ตายแทน งั้นพี่ขอดูเบิร์ดอย่างสบายใจแล้วกัน
พี่ประสบ
<laughs> เดี๋ยวพี่ไป buff ให้เบิร์ด พี่มี buff stamina
ขอใช่พี่นั่นแหละสิ่งที่ผมต้องการ
แต่มัน
จิบพี่
แต่มันขึ้นโคตรช้าเบิร์ดมาหาพี่เร็ว
ผมกำลังเดินอยู่พี่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวไปล่อมันให้เมื่อกี้มันมันเล็งผมอะ
เร็วตัวชักช้า อึดอาดยืดยาด มันมาแล้วเบิร์ด
เวลามันมาหาผมแล้วตัวหนึ่ง
ไม่เป็นไรพี่ปราบใดที่มันยังไม่ลงมาที่พื้นผมไม่กลัว
ไปสู้ในรูไปสู้ในรู
มาหาผมสองตัว
ไม่นะ ไม่นะพี่เต้
เต้ โดดลงมาเต้ไม่ตายเต้โดดลงมาตามแนวหิน
เต้
มันมีถ้ำใกล้ถึงถ้ำแล้วเนี่ย
พี่อยู่ไทยมันโง่พี่เออ
มันจะเรียบร้อยเบิร์ดเร็วๆ
ผมกัดมันหักอยู่โอเคพี่เต
วิ่งมา
้
กำลังไปกำลังไป
貴様の拳などかほどにも効かんわい。
เฮ้ยถึงถ้ำแล้วเบิร์ด
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ย
ว้าวโอ้ยพี่ไม่จะเข้าในนี้จริงๆโอ้
เฮ้ย เฮ้ยหลบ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  หลบสิเบิร์ดไปเร็วเบิร์ดพี่ติด เบิร์ด
ย่อพี่กดย่อกดย่อพี่
ไปไป วิ่ง
พี่โอ้ยเชี่ยหนักชีวิตไอ้สัสพี่ รีบเข้าไปพี่พี่ผมเข้าไม่ได้พี่ผมติด พี่ผมติด พี่ผมติดพี่ตัวผมใหญ่ชิบหายแล้วพี่
เบิร์ดหาทางหนี จุกจุก
แม่งเอ้ยชีวิต
จุกจุกจุก
เอ้ยมันเข้าตามมาไอ้เค
พี่มันเอาแน่พี่
สบายใจแล้ววะ ลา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 
พี่ยังติดอยู่ตรงนั้นพี่ออกไม่ได้นะพี่
เฮ้ยพี่ออกได้พี่ยังไม่โตมาก มันมีทางออกอีกสองทางไง มันไม่เห็นเบิร์ดเหรอ
มันไม่เห็นพี่ตอนนี้
อ๋อมันนึกว่ามันนึกว่าเบิร์ดเข้าถ้ำมั้ง
มันขวางอยู่พี่
ไอ้เคมันถึงหน้าถ้ำเลยเนี่ยไอ้เคมันเข้ามาได้ได้ปะเนี่ยไอ้เบิร์ดตรงเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
มันจะเข้าไม่ได้แต่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ buff พี่ buff heal เลือดให้
แต่พี่ออก
พี่พี่
แต่พี่ไม่ออกนะพี่พี่ออกไม่ได้นะพี่
เบิร์ดเลือดไหลไหม
อ่ะไม่ไหลพี่
เดี๋ยวฮิวเดี๋ยวฮิวให้มาอยู่ใกล้มาอยู่ใกล้
ไหนบุ้มอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวฮิวก่อนฮิวก่อนลองฮิวก่อนลองฮิวก่อน
buff ให้ buff ให้
ไอ้เฮียเอ้ยหนังชีวิต
อ่ะ
ตัวอะไรเดินมาอีกอะ
โอเค buff ให้แล้ว buff ให้แล้วรีเลือด
หนังชีวิต
ใครใครมีเสียงร้องอีกก็ร้องอ่ะร้องช่วยกัน เปลี่ยนอ่ะเบิร์ดเปลี่ยนเสียงร้องอ่ะ
ผมผม
เปลี่ยนแล้วพี่รอครูดาว
แล้วใครผ่อน
อาจารย์อาจารย์พอดกูดาว
ใครใครค้ำใครค้ำนักเรียนเหรอ
พี่อยู่ไทยมัน อยู่ไทยมัน มันกระจอกพี่มันกระจอกเกินไปเราไม่สามารถ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวบัฟไอ้นี่
ไม่ก็เขาบอกว่าเราอะสามารถล่าพวกเทียกลางได้ไงที่ตัวเท่าๆเรา แต่นี่มันใหญ่ไป
โอ้โห
มาแล้ว
จังหวะเมื่อกี้แบบ
กระจอก หนังชีวิต
เดี๋ยวบัฟให้เดี๋ยวบัฟให้บัฟให้
เมื่อกี้จระเข้มันมันจะงาบสองก็ได้นะเมื่อกี้อะ
ใช่ใช่พี่มันกระจอกกระโหลกกะลาว่าไงดิว
เกิดอะไรขึ้นมาแล้ว
เจอเหตุการณ์
หนังชีวิต
เจอเหตุการณ์ไม่ไม่คาดฝัน
เฮ้ยเอาวะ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 
เอ้ยมันเข้ามันเข้ามามันเข้ามา
มันไม่เห็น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 
ใครใครเข้ามาใครเข้ามาใครเข้ามา
ไปโนไปโน
ไอ้สไปโนสไปโนสไปโน
ไปโนตัวตัวเท่าลูกหมาตัวเท่าลูกหมาตัวเท่าลูกหมา
เอาดิเอาดิ body down ให้ body down
เฮ้ ยเทมเอ ไอ้เหี้ยกูติด
มันลงน้ำไปแล้ว
ไอ้เกมมันขวางคอขวางหน้าทำ
พี่ผมติดพี่ ผมติด
เอาเรียบร้อย
พี่ผมติด
เฮ้ยมันง้าง
พี่ผม พี่ผมติดผมติด
กลับมากลับมา
อมตะ พี่ผมติดจีนกังฟู
ทำไงวะ
เอ้ยมา ติดแล้วถอยถอยได้
มัน มันมา
หัวกูหัวกูหัวกู
แล้วจระเข้มันเข้าไม่ได้เหรอ
มันจะใช่พี่
อุ้ยถ้ามันเข้าได้ตายผมตายแล้ว
เฮ้ยเราต้องหาทางออกไม่งั้นเราโดนขังอ่ะ
เป็นตัวเด็กกันเหรอ
ไม่ตัวโต
นั่นแหละพี่ทางออกทางที่พี่เห็นนั่นแหละดำๆเงียบๆนั่นแหละทางออกพี่ ทางมันดำอ่ะพี่ทำไงดีทางมันมีคมเขี้ยวด้วย
เราต้องนิ่งๆไว้ก่อนอยู่ข้างในนี่ก่อน
เรามีความหวังเดียวคือให้ดิวเข้ามาแล้วไปที่เวตาโตนแล้วว้าทีละคน
ดิวเข้ามาเลย
ผมอยู่ ผมอยู่ Hunter Ticket อะ
ดิวต้องช่วยพวกพี่แล้วตอนนี้พวกพี่เป็นสิบสามหมูป่า
บอกแล้วอย่าเข้าถ้
ได้ได้ ได้ได้เดี๋ยวพวกพี่
มันต่างมันต่างกันอย่างเดียวตรงที่หมูป่าทีมนี้แม่งมีจระเข้ขวางทางเข้าถ้ำด้วยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพวก
ำเหมือนหนังอ่ะ
ออกไปไม่ได้
เหมือนบทหนังอ่ะ
เดี๋ยวผม ผมพยายามยัดเซิร์ฟโอ้ย
พี่บอกเบิร์ดแล้วอย่าเข้าถ้ำอย่านำเข้าถ้ำ
ไม่ต้องพูด
เข้าถ้ำทุกคน
ผมมีทางผมมีทางออกอีกทางนะพี่พี่เข้าใจแต่พี่ไปไม่ได้เพราะตัวพี่ใหญ่
มาแล้วมาแล้ว
เหมือนเขา มันไม่สามารถสอดแทรกเข้าไปได้ นั่นแหละปัญหา
ไม่สามารถสอดแทรกหรือสอดใส่
แล้วจะแล้วจังหวะเมื่อกี้อ่ะซิทคอมมาก
ใช่พี่ โอ้พี่บอล
เฮ้ยพี่ว่าพี่มีทางออกป่ะ
พี่ออกได้ผมออกไม่ได้
เต้เราออกได้เต้เหลือให้ให้เดี๋ยวเราไปชวนไปเชิญ
ทางไหน
แต่ถ้าพี่ออกไปพี่ก็จะเผชิญกับ quest สองตัวนะพี่
ไม่เห็นหรอก
มันบินวนอยู่อะ
ใช่พี่ได้ยินป่ะ
แล้วมันตัวหำเลยวะ
เออออกได้อ่ะทำไมเบิร์ดออกมาได้อ่ะ
นี่ไงทางออก
อะตัวผมใหญ่เกินไปพี่ผมใหญ่มันครับ
ลดน้ำหนักเลย
มันแน่น
สี่เก้าอะครับเหรอ
ครับดิพี่โอ้โหเข้าไม่ได้เนี่ยพี่เข้าได้พี่ก็คิดเอาเองว่าใครใหญ่ใครเล็กกว่ากัน
เฮ้ยเรามีทางออกเต้สบาย ปล่อยเขาแบบ เผชิญหน้ากับจระเข้ไป
แย่มากพี่
เฮ้ยเต้ทางตันว่ะ ออกทางไหนวะเนี่ย
แต่เราก็นึกว่า
ออกทางเดียว
นึกว่ารอด
บ้าเอ้ยต้องกลับไป
แต่ผมว่าเราวิ่งจระเข้มันจะงับเราไม่ทันเมื่อกี้มันจะงับผมงับไม่ทันไม่โดนนะ
มันจะงับแต่มันสมเพศมั้ง
ข้างหลังนี้มีอีโอไทเซราท็อป
เคไปแล้วพี่
จริงเหรอ
แล้วเควสซออ่ะ
เอ้ยนี่ทางออก
เคมันจะไปไหนอ่ะผมพี่ว่ามันก็อยู่ในน้ำนั่นแหละ
มีเหรอ
โอ้ย
อันนี้ก็ไม่ใช่ทางออกมันเป็นเหมือนอะไรเนี่ย
โอ้ไม่ใช่นะ
เฮ้ยเต้เต้ผมเจอทางออกเต้
โอเคผม
เออเนี่ยทางออก
ผมมาถึงเวสโตนแล้วผมมาถึงเวสโตนแล้วทุกคนผมมาถึงเวสโตนแล้วโอ้
เชิญเชิญเบิร์ด
ว่าพี่คนแรก
ไม่ต้อง warp ไม่ต้อง warp
ผมเชิญไปแล้วมิสเตอร์บูด
เยี่ยมยอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต้มันออกไปได้เต้เต้ออกได้แต่ผมออกไม่ได้อะรูรูมันเล็กไป
บอกได้ว่าได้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 
ผมเชิญมิสเตอร์บูดยูโนไปแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปล่อมันนะ
ป้า
เอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงใครร้อง
ย มันอยู่
เยี่ยมแต่เวลาฮีโร่
อันนี้
อัลติเมท Yutyrannus
เชิญพี่ด้วย
แม่งดักอยู่เนี่ย
<laughs> เชิญพี่ด้วย
แม่งดักสองทางเลย
มันต้องเชิญพี่เบิร์ดมาก่อนไม่ใช่พี่พี่เบิร์ดต้องวาร์ปมานี่ก่อนอะ
เหมือนตอนที่พบถึงมือเอเลี่ยนประหลาดนะกำลังไป
เชิญ
เออผมหัวพอหัวไปนิดเดียวแม่งขู่ผมเลยอ่ะ
มันขังเราไว้ในถ้ำอ่ะตอนเนี้ย
แม่งเลยครึ่งชั่วโมงแรกแม่งหนังชีวิตจัดๆเลยเมื่อกี้
เอ่อพี่บูมชื่ออะไรนะ
แล้ว
ใช่นม
โอเค
หิวมันหนังหมามากเลยอ่ะ
อะไรอะตัวเนี้ยนะ
ใช่มันกระจอก
มันค่อนข้างจะเก่งเลยนะพี่ถ้าพี่กัดหักนะ
เอ่อ ถ้ากัดธรรมดา
กัดหักแล้วเรากัดมันหักแปดมันเราถ้าเกิดเรากัดมันหักมันมันหักแค่แปดวิแต่ว่าของเรามัน cooldown ตั้งสิบสี่วินั่นดิว
ก็ก็ผัดกันก็ผัดกันไงพี่พี่พี่ต้องเล่นพี่ต้องเล่นกัดทีนึงแล้วให้อีกคนนึงรอรอไว้อะแล้วก็วนวนเข้ามาแล้วพี่ก็กัดกัดให้หักกันต่อต่อไป
เฮ้ยเฮียอะไรวะ
เออ
เรื่อยๆอะ
มาแล้ว
ใช่ปะผมเป็นไอ้นี่นะ
ได้
อโด
เอ้ย
โอ๊ย
ตัดหน้ามันวนไปหาเบิร์ดอะเบิร์ดมันโดด
โอ้ยแม่งเป็นกายกรรม
body block body block
อ้าวไม่โดนไม่โดน
เกือบตายเกือบตาย
หารากเลยเดียว
เกือบแล้ว
เฮ้ยโคตรสูงเลยอะ
ใช่พี่มันสูงพี่เห็นมันพี่เห็นมันต่ำไหมพี่
ถ้าพี่เห็นต่ำ
อะไร
เห็นอะไรต่ำพี่คนข้างหน้าเหรอ
เบิร์ดต่ำ
อืมความคิดต่ำ
แย่ละพี่เบิร์ดแย่ละแย่ละเราไม่ทำมาตรงนี้เลย
เฮ
ๆแย่แล้วดิ้ว
ย
มันมันมันจะ
แย่มาก
เฮ้ย
ไม่
แล้วอ่ะ
ดันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตกลงไปเข้าใหม่
แย่แล้ว
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยแย่แล้วได้วะไอ้เจ้าใครเรากลายเป็นเลียงผาในตอนที่เซิร์ฟหลุดโอ้
ติด
<laughs>
มันเยี่ยมยอด
อะไรวะเนี่ยแล้วแล้วตัวแล้วตัวเนี้ยเวลาเวลาเรากดหยุดมันไม่หยุดนะมันสไลด์นิดนึงอะสองสามเก้าอะ
อืม
ตายหมดแน่
มันต้องมีความเชื่อ
เราจะไปยังไงวะเนี่ย
ชุบ
อู้อือหือ
เออโอเค
อะไรกันลงไปยังไงอ่ะ
เราต้องเราต้องฮิวอะฮิวให้กันอะ
ค่ะ ก็มีการเสียเลือดเสียเนื้อนิดหน่อย
สูงมาก
เอ้ยอืออือ
เฮ้ยเอาเอาละเออเอออืมทำไมเจ็บกว่าเพื่อนวะ
อืม
อ่ะฮิวฮิวฮิว
พี่บูมรีบกดไปอะพี่พี่ต้องรอมันสักสามวิสุดท้ายอ่ะมันจะต่อเนื่องนะ นะเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคน
ผมอยู่
มีของหวาน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทะเลทรายที่พี่พูดถึงนี่ไม่ใช่ตรงที่ผมอยู่เหรอ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะตัวอะไร
โอ้ย
เอ้ยนั่นมัน เอ็มซี
อ๋อ
เอฟ ซี เหรอ
อืม
ใช่เหรอ
หายแล้ว
เขาเล่นตัว
เหยียบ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 
เยอะ
เฮ้ยใจเย็นพี่
ใครอ่ะ
เฮ้ยพี่ ทะเลทรายนี่เปียกไหมพี่
ไม่รู้อ่ะ <laughs> อะไรวะ
น้ำน้ำเสียงท้อแท้มากเลยว่ะ
อะไรวะไม่คือคือจะให้ตอบยังไงอ่ะ
ก็เป็นทะเลไงพี่แล้วมันก็เป็นทราย
เออ
แล้วอยากเลยอยากรู้ว่ามันเปียกไหม ไอ้เหี้ยนั่น ไอ้เหี้ยนั่นมะม่วงติดคอตายแล้วมั้ง
เหนื่อยใจ เหนื่อยใจ เหนื่อยใจกับเหนื่อยใจกับเบิร์ด
เรามีโอไทสองตัวอยู่ตรงนั้นนะ
เฮ้ยตัวใหญ่มากอ่ะ
ตัวเดิมตัวเดิม
กูจะตาย
ไอ้ตัวลูกแม่งโตแล้ว
แล้วให้
ไม่แบนนะแต่
ให้ว่ายกลับมาเอง
ไม่แบนนะแต่จะทำทุกอย่างแต่จะทำทุกอย่างที่แบบเกรียนๆแบบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไปเหยียบเขาเฮ้ยเบิร์ดเหยียบเขาตาย
ไอ้ไม่ใช่ความผิดผมนะผมวิ่งปกติ
หิวพอดีเลยกำลังต้องกินขอกินหน่อย
เบิร์ดอ่ะ
ผมวิ่งปกติ
เบิร์ดมีปมใช่ไหมเบิร์ดเคยเคยโดนมาก่อนแล้วไปทำใส่คนอื่นอ่ะ
ขอกินด้วย
เนี่ยนิสัยอ่ะ
ผมวิ่งปกติ
พี่เห็นเต็มๆเลย
โอ้
เขาวิ่งตามหลังแล้วเบิร์ดเหยียบ
ใช่ไหม
ถ้าถ้าดูอยู่ไม่ได้ตั้งใจนะเว้ยมันเป็นอุบัติเหตุ
ตั้งใจเลยแหละเมื่อกี้อ่ะแบบกระซิบมาหาพี่อ่ะ
เนี่ย เนี่ยแซงแล้วแล้วแล้วมอไซค์แซงซ้ายมันทำได้เหรอไม่ควรทำรถเขาขับอยู่อ่ะหมายความว่าไงวะโคตรแย่เลยพี่ไม่มี
กระซิบมาหาพี่
ชี้โม
มีเนี่ยพี่แคปให้ดูเลยขึ้นหน้าจอ
ไม่มีออกตัดต่อแล้วจริง
เอาตัวใหญ่ไหมเราจะได้กินเยอะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เดี๋ยวพี่ดักข้างหน้ากำลังมา
ใช่ใช่ใช่เล็ง เล็งตัวใหญ่อยู่
พี่ดักข้างหน้าให้
ๆรับให้
บัฟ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 โจมตีอ่ะ
ไม่โดนว่ะ
ขวนได้ขวนเลยพี่ขวนได้ขวนเลยอย่าไปกัดขวนดีกว่า
จะเอาหักไม่ใช่อะไร
ไอตัวลูกก็จะช่วย
อย่า โอ้มันฆ่าเราไม่ตายอยู่แล้วล่ะยี่กูโดนดอนเซิร์ฟมินี่โดน
ระวังระวังโดนกันเองนะ
โดนโดน nerf หนักมากเลยนะเว้ย ทำไมเขาถึงเล่นกันวะอยากรู้เหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยโดนใครวะ
โดนกันเองโดนกันเอง
โดนผมโดนผม วิ่งพี่วิ่งพี่วิ่งเหยียบผมเมื่อกี้
โอ้ย
ระวังระวังระวัง
ไอตัวเล็กอ่ะ <laughs> ช่วยแม่มัน
เจ็บอยู่เหมือนกันนะเนี่ยที่ไอ้เล็กมันทิ่มเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวบัฟให้
ผมจะเข้าตูดมันได้ผมเข้าตูดมันอยู่ผมเข้าตูดมันอยู่ ใจเย็นเลย ผมเข้าตูดมันได้อยู่
โอ้ผมโดนเหยียบเลยว่ะ
อ่ะเอาให้ตายเอาให้ตายตัวใหญ่
ติดละ แตมหมดแตมหมดสแตมหมดหรือเปล่าไม่เนี่ย
โอ้ยไม่โดนได้ไงวะ
body block body block body block เฮ้ย
เดี๋ยวเรียก stamina ให้อะ
บนนี้ก็มีน้ำนะ
เออจริงวันนี้ก็มีน้ำ
เหมือนมันจะอึดกว่าเราอะ
โอ้ไม่ไม่กัดไม่หักอืม
ไม่หักไม่หักไม่มีสแตม
หน้าผาระวัง
ตัวตกผานะ
แล้วใครหัก
อ้าวหักแล้วควรเลย
สวย
เอา
ควรเลยควรเลย
ขวนเลยขวนเลยเบิร์ด
ควรเลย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 ครับ
ตบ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  หักแป๊บเดียว
ต้อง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 ช่วยต้องช่วยกันอันเนี้ยต้องช่วยกันในอันเนี้ยไอ
อ่ะอ่ะ ให้มันให้มันจมน้ำอ่ะเอออยู่ในน้ำแหละ
เขาคือกะจะตายน้ำให้พวกกูกินเนี่ยนะ
ไม่เป็นไรดำน้ำหยิบได้
ไม่ ดำน้ำหยิบได้นะ ควรเลยพี่ควรเลยพี่พี่พี่เบิร์ดควรข้างหลัง
นี่ตัวเด็กอันนี้ตัวเด็ก
อ่าอ่าอีกหน่อยตัวเด็กมันมันจะแทงพี่เรื่อยๆเลยสิ มันว่ายน้ำเร็วด้วยนะ เอาเอา
<laughs> เอออีกัวโดดอนว่ายน้ำโคตรไวนะ
เบิร์ดพี่เบิร์ดตายนะพี่เบิร์ดตายนะ
เบิร์ดเบิร์ดหมุนออกมาเบิร์ด
อ่า
กันอยู่ เฮ้ยแผลมันขึ้นแล้วแผลมันขึ้นแล้ว
ไอ้เหี้ย ประเด็นประเด็นคือเมื่อกี้ผมจะกดขวนเว้ยแล้วมัน มันไปนี่พอดีมันไปโดนปุ่มถ่าย้
โอ ผมโดนลุม
ถ่ายถ่ายอัดหน้าจอพอดีโคตรเหี้ย
หมุนหมุนออกมาหมุนออกมา
หมุนลงมาหมุนลงมา
เลย
อ่ะฮิวให้ฮิวให้
ติดบีดติดบีด
โอ้
จอฉันค้างเมื่อกี้น่ะทุกท่านขออภัย
ขึ้นมาได้ไหม
มันจะ body block มันจะ
ระวังนะ
มันผม
body block เฮ้ยเฮ้ย stamina ผมหมด stamina ผมหมดมันกัดผมรัวๆเลย มัน body block มัน body block ว่ายอ้อมออกพี่อย่าว่ายอย่ากด W ค้างกดกดกดเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาออกมา
ไอ้เหี้ยเป็น semi-aquatic เหรอ
นี่จะตายจะตาย
มันมี skill ว่ายน้ำไงว่ายน้ำไว
เอาใช่เหรอไม่รู้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่เออเรา
เฮ้ยแต่ได้ตั้งแต่ตอนได้ตั้งแต่ตอนเด็กเลยนะ
ขอฮิวคนนึงขอฮิวคนนึงขอฮิวคนนึงกดร้องฮิวหน่อยคนนึง
พี่ฮิวไปแล้วพี่ฮิวไปแล้วพี่เอ้ยพี่พี่ภูมิอยู่ไปกัดจะไปกัดไม่กัดไม่
อ่าเดี๋ยวผม
ไม่พี่ให้มันเจ็บไปเฉยมันจะได้ไม่กล้าเข้า
คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม
ฮิวไปแล้วฮิวไปแล้ว
ผมว่ามันน่าจะกล้ามันน่าจะกล้าตายเพื่อไอ้ตัวไอ้นี่มันรอดด้วยซ้ำแหละ
เอาดิ
เอาตัวไหนเอาตัวไหน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใกล้แล้วมันใกล้แล้ว
ตัวเล็กจะตายแล้ว
ไอ้นี่ผมไม่เจ็บไม่เจ็บ
อย่าเพิ่งกัดตัวเล็กอย่าเพิ่งกัดตัวเล็กเอ้ย
มันใกล้แล้วมันใกล้แล้ว
ผมผมไม่แม่ผมไก่มันเจ็บไปเฉยผมไก่ให้มันเจ็บไปเฉย
เดี๋ยวจะตายแล้ว
มันแดงมากอะตัวใหญ่
ผมมีแล้วตัวใหญ่ตายแล้วควรได้ควรควรได้ควรตัวใหญ่ควรได้ควร
ดักเลยดักเลยข้างหน้ามันจะขึ้นแล้วเนี่ยมันจมน้ำแล้ว
พี่เบิร์ดอะสแตมหมด
อีกดอกเดียวอะอีกดอกเดียวอะเอ
กัดเลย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 
ตาย
อ
เรียบร้อยตายละตายละตายละ
แล้วตายแล้ว
ไปชู
เอามากินได้เลยนะเนี่ย
กินได้เลย
ได้
ดีนะจมน้ำไม่น้ำไม่ลึกอะดีอะ
เฮ้ยชนผมขึ้นไม่ได้เอาไปไหนล่ะ
อ่า
นี่
กลับเข้าเกมละ
เนี่ยตัวอะไรตัวอะไร
พี่อยู่ไหนหาหาพี่เจอ
เฮ้ยพี่โนพี่โนพี่โน
พิกโนเอาดิเอาดิดิ
หักหักหัก ช่วยด้วยมามาเติมหน่อย
สวยสวย
เออ
ผมผมกัดผมกัดมันหักผมกัดมันหัก
เฮ้ยโอชิเปล่าวะ
สวยสวยสวย
ก่อนนะก่อนนะก่อนนะ
ไม่รู้เฮ้ยมันควิดมันควิด
โยชิเปล่าวะเนี่ยเฮีย
บัฟให้บัฟให้
กัดกันให้หัก บัฟไปหน่อยบัฟไปหน่อย
ถ้ามันหักอยู่มันหักอยู่
ชิบหายแล้ว
บัฟแล้วบัฟโอ้ยมันหายแล้ว
กัดกันให้หักกัดให้หัก
โอ้มันหักแล้ว
มันจะวิ่งต่อมันจะวิ่งต่อ
วิ่งตาม โอ้ยมันโดดมันโดดเฮ้ยเฮ้ยตายวะ
โยชิปะวะ เฮ้ยเอ้า
โดดตาย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย ใครวะ
มีตาบอดมาด้วย
ทำไมเขาถึงเลือกที่จะกระโดด
ก็คือไป
เขาอาจเขาอาจจะไม่เห็นมั้ง
แบบนั้นกันนะ น่าเศร้าว่ะ
อืมโดนเปิดตึง
เจจบแล้วจบ stream ด้วยแล้วเจอกันใหม่ครับคุณผู้ชมทุกคน
ยังยังไม่อิ่มเลย
วันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ยังยังยัง
ๆยังไม่อิ่มเลย
เฮ้ย
ยังไม่อิ่มเลย
ยังไม่อิ่มเลยเฮ้ยรีบจบไว
อาหารหมดก่อนเฝ้าช่วย
ยังไง
ทำงาน
เฝ้ารอช่วยกันเนี่ยได้เป็นภาระพวกพี่นั่งรอกันสามคนเหรอ
นี่
เออ
ตามกฎ อย่าทิ้งซาก
พอละไอในในนี้อ้าหมดเกมกูออกเกมแล้ว
เฮ้ย ยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
ยังไม่อิ่มยังมีอีกโอ้เอาคอนเทนต์
ไปล่ากันเองโอ้ย
ออกดิ
บูม
ออก
บังคับ <chuckles>
ชักแม่งละล็อกเอาแล้วปล่อยแล้ว
เฮ้ยเอา
ทิ้งกันไปแล้วตัวกระโปง
อาหาร
เฮ้ยพี่เบิร์ด
จะตายก็ตายไปเฮีย
เฮ้ยพี่เบิร์ด quest มาพี่เบิร์ด quest มา
เฮ้ยมีคนมากัดนะ
quest
เฮ้ยเดินไหนเสียงเดินเสียงเดิน
quest ไอเดียวมา quest ไอเดียวมาเฮ้ยเฮ้ย quest ไอเดียวมา
เสียงเดินเสียงเดิน
ปล่อยแม่ง
เฮ้ย
เสียงเดิน
ปล่อยแม่งให้แม่งฆ่าผมแล้วก็เอาแล้วก็นั่งเฝ้าซากไปนั่นแหละไปแล้วพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยมันไม่เฝ้านะ
เฮ้ยเราต้องเฝ้าเบิร์ดนะเนี่ย
ต้องเฝ้าตายให้มันตายหาไป
ได้เหรอ เอ้ยแต่เราไม่ใช่หมานะพี่
ไม่ไม่
เฮ้ยมีเสียงเดินอ่ะตัวเบลอเลย
กัน
เออใช่
เฮ้ยเบิร์ดเบิร์ดเข้ามาลูก
เฮ้ย quest มา
เสียง
เบิร์ดเบิร์ดเบิ
ปล่อยช่างแม่
ตัวเบลอเลย
ร์ดเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
งปล่อยปล่อยผมตายพี่ปล่อยผมตายตัว
เบิร์ดมากดมากดมากดวิ่งไปอยู่ที่ปลอดภัยก่อนเบิร์ดมันมาจริงอันนี้ไม่ได้โกหก
ไม่เป็นไรพี่ตัวตัวกระโปงกระโหลกกะลาปล่อยมันตายเดี๋ยวฟาใหม่เอาพี่
<laughs>
<chuckles>
โอ้โห
ไปละ ผมไปละพรุ่งนี้ทำงานพี่
เห็นงานดีกว่าเพื่อน
แน่นอนที่สุด
เนี่ยเป็นคนอย่างเงี้ยเป็นคนอย่างนี้ไง